สามสี่ตัวเนาะตัวใหญ่เนาะอ่าเป็นตัวน้อยหมด นะ ตีไปแล้วเมื่อกี้เนี้ย เตรียมแรกครับ สวัสดีครับพี่น้องท่านผู้ชมทุกท่านนะสวัสดีครับนั่นนะนักตกปลาทุกท่านนะครับ เมื่อนี้ก็ เป็นมื้อวันหยุดนะครับเราก็มาออกหมายกันที่เก่าพี่น้องเนาะตามเดิมตามเคยครับนะคนมักตกปลากะสิ อยู่บ้านซื้อบ่ได้แล้วพี่น้องเนาะต้องหาหมายออกไปแล้วครับเนาะเอาเบ็ดไปจุ่มน้ำจุ่มจีเงี้ยเนาะจีเงี้ยเล่นไปพี่น้องเนาะ หาอยู่ให้กินกันนะครับเมื่อนี้ เขาก็บอกออกหมายกันที่บ่อนะครับ เป็นบ่อโรงงานนะครับ เป็นป่าธรรมชาตินะครับบ่อได้เลี้ยงนะฮะ ป่าก็ถือว่ามีหลากหลายชนิดเนาะส่วนมากก็จะมีปลายี่สบเนาะปลา เอาไปรุ่นไปเชียร์กันโอ้ก็มีขึ้นโชว์ให้เบิ่งอยู่ ส่วนมากที่เป็นปลายี่สบเนาะปลายี่สบปลากายนะครับปลาชะโดนะครับ อันนี้เฮ้ามันนี่ก็เป็น มีล้ำนะครับขนมปังนะครับ มันนี่ผสมกันนะครับขนมปังกับขนมปัง เอ่อปนขาวนะครับ คำสีมันนี่ใส่ชิโนะนะครับชิโนะ เบอร์สองนะครับเบอร์สองพี่น้อง ประมาณนี้นะ นะแต่ก็สามเส้นมันนี่สามเส้นก็มีสองเส้นก็มีมันนี่นะ เอาสิลงสามเส้นไปก่อนนะครับ นี่นะครับ เม็ดโฟมก็สิประมาณนี้ นะครับ เม็ดโฟมเฮา มันนี่ใส่ตะขอ ก็ใส่ตะขอสองดวงนะครับ เนี่ยกับบ่บ่บ่เหนียวมันนี่เนาะอาจจะแบบ รวมๆจังหน่อยเนาะเพราะว่า ห้ำหน่อยเนาะ ใส่ห้ำ ประมาณถุงหนึ่งนะครับ มองว่ามันจะเหนียวอยู่โดนบ่พี่น้อง ปลาเขาวะนะ นะครับน้ำจีกับเซเนบขางนะครับ เน็บขางไว้นะตีลงไปเดี๋ยวมันก็หลุดออกเองนะครับร้อยปลาสีเห็นเนียเนาะ นี่ครับ เดี๋ยวเราทยอยลงเบ็ดไปเรื่อยๆนะครับมื่อนี้เราจะลงเบ็ดประมาณเจ็ดคันนะมื่อนี้เนาะ แต้มแรกครับ ปลานิลสวยๆครับ แต้มสวยๆอีกครับ แน่เลยแต้มนี้ สวย ขาน้อยครับ โอ้หอยพดเบาเต็มนี่ มาอีกแต้มนึงครับพี่น้องแต้มสวยๆเลย นะ ตีไปแล้วเมื่อกี้เนี้ย ยิงอีกแล้วโอ้สวย แต้มสวยๆเลย มาแล้ว ตามพี่น้อง มีแต่ปลากาน้อย อ่ะปลากาทอดแล้ววันนี้ อันน้อย แดดเดียววันนี้แดดเดียว <laughs> ปลาน้อย ใส่ทอดกรอบ มาแล้วปากกาน้อย <laughs> ปากกาน้อย อย่างงาม มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆ ใส่งามอยู่พี่น้อง โอ้ปากกาน้อย ปากกาน้อยมาดีแท้ โอ้ทอดสนั่นไว้เลยนี่ เอาไปทอดได้สตุ เบิ่งผลงานป่าของมันนี่ครับพี่น้อง พอได้กับเขาอยู่ครับเนาะ ลูกปลานิล สามสี่ตัวเนาะตัวใหญ่เนาะเป็นตัวน้อยหมด ในถังอีก อ่ะถือว่าหมานมันนี้เนาะได้โบโบอยู่ครับ